โอเคนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ faithcraft Channel นะฮะอ้าวไปหล่นนะครับโอเค part นี้ก็มาเล่น Wrestle Jump อะไรสักอย่างนะครับ โอเค ก็คือหลายคนเนี่ยเล่นแบบ มันธรรมดาไปไง ผมก็เลยจะมาเล่นแบบ ที่มันแบบคนเขาไม่ค่อยเล่นกันนะฮะ หรือ endless mode นั่นเองนะฮะ เป้าหมายผมคือเล่นให้ได้10อะฮะ โอเคนะ สังเกตว่าไม่มีดาวนะด้านบน เป็น endless mode นะครับ ได้แล้ว1แต้มนะครับ โอเคครับ พุ่งไป เฮ้ย นี่อุ้ย ตาย โอเค มาต่อนะฮะ เฮ้ย เด้งครับ เด้ง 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 เฮ้ย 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 กระตุก กระตุก frame rate เหลือ2โอ้ สุดยอด ให้ตายสิ frame rate เหลือ2เหลือ1อุ้ย ครับเมื่อกี้ช่วงโคตรกระตุกนะฮะ กระตุก frame rate เหลือ1เอ้ย ไม่ อะไรขี้โกงเนี่ย โอเคมาฮะ เอ้ย โอ้โห เออ นั่นแหละครับ ไม่รู้อะเอาให้10ให้ได้อะ เออ อ้าว what theช่างเถอะนะครับ โอเคมา กดค้างก่อน เออ พุ่งไป พุ่งไป พุ่งไปอีก ขยับไปอีกนิด ขยับไป โอ้ โอ้ ไม่ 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 โอ้โห ตาย นะครับ โอเค มาต่อ พุ่งไป นั่นแหละ หมุน spin right round 2รอบ เฮ้ย เฉียดแล้วไง เฮ้ย เอ้ย เอาไงดีวะ แย่แล้วครับ นั่นไงว่าแล้ว นี่ อันนี้กดค้างก่อน เออ นั่นแหละ นะครับ โอ้ มันนำเว้ย เออ ครับ อันนี้ วัว แย่แล้ว แข่งกับบอททำไมมันยากอย่าง อันนี้ไม่ใช่ง่ายๆด้วยนะ endless mode อะ เออ ตาย7แล้ว มันได้เท่าไหร่ผมไม่รู้นะ รู้อย่างเดียวผมเอา10ให้ได้อะวันเนี้ย เออ มันจะ10แล้ว เอาเว้ย พุ่งไป หมุน spin right round 2ที เออ นั่นแหละนะครับ จะ10ละ ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง ไม่รู้จะไม่แพ้ เอาเว้ย เอาเลย กด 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 เออ นั่นแหละ เอ้ย จัดงานเอ็กโป ทุย ไม่เกี่ยว ดึบ กระดึบไป พลังจิ้งจก ไม่ใช่แล้ว พุ่ง แย่แล้ว นั่นไง ว่าแล้ว เอา สวัสดีพี่น้องครับ เอื้อ นั่นแหละครับ พี่น้องชาวไทยอ่ะ เอาไงหัวนี่แหละครับจะ10แล้ว นะครับไอ้นั้น match point แล้วนะฮะ จะ match point อะไรผมไม่รู้แต่นั่นแหละ นะครับ ทำไมมันไอ้ตรงนั้นมันยังไงยังไง เฮ้ยเฮ้ย ว่าละ10นะครับไม่เป็นไรครับ เฮ้ย map นี้พุ่งไปเลยหมุนหมุนไม่ โอ้ เอาโว้ยเอาเลยพุ่งไปกระดึบอีก กระดึบอีก ไม่นะ อย่าเมืองฉันไปไม่ใช่ละ โอ้โหคนเขาอุตส่าห์จะชนะแล้วยังอุตส่าห์ ดูเหมือนมันจะไม่ยอมให้เราชนะเว้ยอยากให้เราถ่ายต่อไม่ใช่ละ เฮ้ยกดค้างก่อนป้องกันบล็อกไว้ ปั๊ว แย่แล้วครับ ชนะได้ไงอ่ะงงอ่ะ มา พุ่งไปครับกระดึบไป พลังการกระดึบ10แล้ว เอาแถมอีกอันนึงนะ แถมอีกอันหนึ่งอันนี้รอบสุดท้ายนะ จะแพ้หรือชนะไม่รู้ครับรอบนี้ รู้อย่างเดียวว่าไม่ยอมแพ้ครับ ตายโอเคแค่นี้แหละ